เดี๋ยวติดกล้อง
วันพรุ่งนี้นี่ท่านวิเชียรชวลิตจะเป็นคนเลื่อนเลื่อนญัตติแล้วก็ตามด้วยพรบ นวัตกรรม อีกหนึ่งฉบับวาระแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตั้งแต่ประมาณนะฮะเที่ยงแล้วก็ ข้ามวัน แล้วก็จะต่ออีกเริ่ม เก้าโมงครึ่งเช้า ถ้าที่ยี่สิบหกเป็นวันมาฆบูชา ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปิดสมัยประชุมนี้ถ้า รัฐธรรมนูญวาระสาม สิบเจ็ดนี้ให้เลือกสองแห่ง ที่จะไปสัมมนาแม่ฮ่องสอนกับภูเก็ต แม่ฮ่องสอนกับภูเก็ตนี่เสียงส่วนใหญ่ผมว่าแม่ฮ่องสอนมั้ง พี่ปัญญานั่งอยู่ข้างหลังเชิญชวนหน่อยเนื่องจากแม่ฮ่องสอนมีเครื่องบินไปกลับวันละหนึ่งเที่ยวแต่ภูเก็ตนี่ไปกลับวันละห้าเที่ยวถึงหกเที่ยวนะครับพี่เชิญชวนเขาหน่อยพี่พี่ ถือไมค์หน่อยเอาให้พี่ปัญญาเชิญชวนหน่อย เอานี่นี่มอไมค์หน่อย
ที่ ร้องเพลงอะไรตอนนี้ <laughs> สัปดาห์ละสามไฟต์ ที่ว่าวันละหนึ่งไฟต์ไม่ใช่แล้วครับ สัปดาห์ละสามไฟต์มีปัญหาโดย รถยนต์ก็ได้
ครับ
ไม่มีปัญหาครับ
งั้นงั้นงั้นสรุปภูเก็ตนะพี่เนาะ
ที่พัก ไม่ต้องก็ได้ครับภูเก็ตไปบ่อยอยู่แล้ว
ครับครับอ๋อ
แม่ฮ่องสอน
รอพี่ยานีถ่ายคลิปก่อน ด้วยค่ะ ขอค่ะ พี่เอกค่ะ เรื่องความเห็นของสสที่โหวตสวนมติพรรคอะค่ะ เรามองยังไงบ้าง
ถือเป็นเรื่องร้ายแรงนะคะ แต่ก็ ปัจจุบันนี้ถือเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
พี่ ถอดแมสได้เหรอพี่ ถอดแมสดีกว่าไม่ได้ยิน
เอาใหม่ เอาใหม่เลยนะครับ
สสที่โหวตสวนมติพรรคอะค่ะ เรามองเรื่องนี้ยังไงบ้างอะคะพี่
ถือเป็นเรื่องร้ายแรงนะคะ แต่ว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ก็กลับกลายเป็นเรื่องที่ ปกติขึ้นมา เพราะว่ามีการโหวตสวนเยอะมากนะคะ ทุกพรรคเลยไม่ว่าจะเป็นพรรค ที่ผ่านมาก็จะมีพรรคภูมิใจไทยนะคะ แล้วก็งวดนี้ก็จะมีพรรคประชาธิปัตย์ พรรคก้าวไกล แล้วก็พรรคพลังประชารัฐ กลายเป็นสมาชิกพรรคก็โหวตสวนกันมากมายเลยทีเดียว แต่ก็ถือเป็นเรื่องร้ายแรงนะคะ
สำหรับพรรคเราอะค่ะ ก็เป็นสสที่เราคุ้นคุ้นเคยอะค่ะ นี้ส่วนตัวมองว่า เอ่อเหตุผลเนี้ยมันสมควรที่จะได้รับการยกเว้นกับบทลงโทษต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นไหมอะคะ
โดยส่วนตัวก็คิดว่า รุ่นนี้มีสสใหม่เยอะนะคะ ก็เลยอาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นบ่อย เกิดขึ้นตั้งแต่เปิดประชุมสภาครั้งแรกแล้ว ก็มีภูมิใจไทยโหวตสวนนะคะ ซึ่งความผิดครั้งนั้นไม่มีหัวหน้าพรรคเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง คือท่านอนุทินไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะคะ ครั้งนี้ก็เหมือนกัน นะคะ เพราะว่า เราพลังประชารัฐก็ตั้งใจที่จะโหวตให้กับภูมิใจไทยอยู่แล้ว แต่เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นนะคะ ก็มีสสใหม่เข้าสภามาเยอะ ก็อาจจะไม่เข้าใจธรรมเนียมปฏิบัติ อาจจะอาจจะไม่มีมารยาทกับพรรคอื่นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คิดว่าเป็นเรื่องร้ายแรงที่ทาง ผู้ใหญ่ก็คงจะมีมาตรการที่จะดำเนินการต่อไป นะคะ แต่ว่าก็เชื่อว่าเป็นเพราะเป็นสสใหม่กันนะคะ ก็ไม่เข้าใจธรรมเนียมปฏิบัติมารยาทต่างๆนะคะ ก็อยู่ที่ดุลพินิจค่ะ แต่แต่แต่เรื่องที่เรื่องเรื่องโหวตสวนนี้พูดตรงนะคะมันมันกลายเป็นเรื่องปกติเห็นไหมที่คือทุกพรรคเลย แต่ที่เรื่องไม่ปกติก็คือเรื่องที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ย โหวตสวนมติพรรคเอง นะคะ คือไม่กดลงคะแนนไม่กดอะไรเลยให้กับท่านธรรมนัสอันนี้มันเป็นเรื่องผิดปกติ มันไม่มีใครเคยเกิดขึ้นมาก่อนที่ว่า ปกติก็คือสมาชิกพรรคไม่ฟังหัวหน้าพรรคแต่อันนี้คือหัวหน้าพรรคทำซะเอง นะคะ แต่ท่านก็ออกมา แก้ตัวนะคะว่าเครื่องเสียบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ฟังไม่ขึ้นเลย อันนี้เรื่องไม่ปกติหัวหน้าพรรค นะคะไป ไปทำอย่างนี้ค่ะ
แล้วอย่างที่กรณีของหนึ่งในสสดาวฤกษ์ออกมาพูดว่าไม่มีประสบการณ์ ตรงนี้แล้วก็ทำให้แบบว่าไปไปกระทำการดังกล่าวเนี่ยมองว่ามัน มันฟังขึ้นไหมให้ผลเหตุผลนี้
จริงๆสสทุกคนมีวุฒิภาวะกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่มีประสบการณ์นะคะ เพราะฉะนั้นการจะ อยู่ อยู่กันด้วย ต้องต้องเคารพหัวหน้าพรรคเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงที่สุดเลยครั้งนี้นะคะ
อย่างก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีกระแสว่าบรรยากาศภายในพรรคอ่าสสหลายคนก็เหมือนแบบทำนองว่าไม่พอใจไม่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของกลุ่มดังกล่าว ตรงนี้เนี่ยมันทำให้เห็นว่าพลังประชารัฐเรายังมีกลุ่มก้อนยังมีก๊วนกันอยู่เนี่ยอันนี้พี่เอ๋มองว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่พรรคเราต้องสลายมุ้งสลายกลุ่มสลายก๊วนนะฮะ
พรรคพลังประชารัฐไม่มีไม่มีกวนนะคะก็เป็นแค่ข่าว
อืม
นะคะทุกคนก็มีหัวหน้าคนเดียวและหัวใจดวงเดียวกันก็คือพลเอกประวิตร
อย่างนี้มองว่าการที่ไม่ปฏิบัติตามมติพรรคเนี่ยของกลุ่มดาวฤกษ์เนี่ยฮะมันจะมันมันจะไม่สอดคล้องกับที่พี่เอ๋พูดมาเมื่อกี้ไหมครับว่ามีหัวหน้าคนเดียวกัน
ค่ะ อ่าอันนี้คือโดยส่วนตัวไงคะโดยส่วนตัวมองว่าเขาเป็นสสใหม่
อืม
ทั้งหมดเลย
อืม
นะคะแล้วเขาก็อาจจะไม่เข้าใจธรรมเนียมปฏิบัตินะคะแล้วก็ ด้วยยุคสมัยที่เราเห็นนี่เป็นปกติสมัยอดีตนะคะที่ ในสภาถ้าโหวตสวนนี่เรื่องใหญ่เรื่องดังนานๆจะเกิดขึ้นทีคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเต็มที่ต่อการโหวตครั้งนึงแต่ครั้งนี้คือโอ้โหเอากันทุกพรรคเลยเห็นไหมคะแม้กระทั่งหัวหน้าพรรคก้าวไกลเองเอาด้วยเลยนะคะมันก็เป็น อะไรที่ ที่เกิดขึ้นมานะคะแต่แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยดิฉันถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรง
อืม
นะคะ
แต่ไม่ได้มองว่าเป็นเหตุผลอื่นใช่ไหมครับเพราะตอนนี้ก็มีการหยิบยกหลายเหตุผลมาว่าอาจจะเป็นแบบเอ่อความสัมพันธ์ของหัวหน้ากลุ่มหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมองว่าเป็นเหตุผลอื่นไหมครับ
คือจะหัวหน้ากลุ่มได้ยังไงในเมื่อสสทั้ง ห้าหก ท่านนั้นก็เกิดจากพรรคพลังประชารัฐนะคะไม่ได้มีการใส่เสื้อพรรคพลังประชารัฐหาเสียงมาโดยตลอดแล้วก็เชื่อว่าสสกทมส่วนใหญ่เนี่ยเข้าสภามาได้ก็เพราะ ทุกคนคนคนกทมเชื่อว่าจะไปโหวตให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีจึงเลือกเข้าไป
อืม
นะคะก็ ก็ก็เข้ามาด้วยพลังประชารัฐเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นจะไปมีกลุ่มได้ยังไงทุกคนก็คือพลเอกประวิตรหมดนะคะ
สส่วนตัวมองว่าถ้าเกิดอ่าทั้งสิบหกคนนะคะยังสามารถทำงานร่วมกับพรรคได้ไหมอะคะหลังจากนี้อะค่ะเพราะหลังจากที่ผ่านมาก็มีกระแสว่าสมาชิกคนอื่นน่ะอาจจะแบบว่าไม่ไม่เอาด้วยแล้ว
ค่ะมันเป็นเรื่องปกติที่ว่ามันจะเกิดเกิดความผิดหวังขึ้นในพรรคสูงมากนะคะแต่ทีนี้ยังไงถือเป็นเรื่องร้ายแรงก็เป็นดุลพินิจของทางผู้ใหญ่อยู่แล้ว ค่ะก็ต้อง ก็ต้องยอมรับสภาพไปนะคะ
ขอบคุณครับ
เป็นสสใหม่ ไม่รู้จัก
ร้ายแรงแต่ว่าก็ให้เขาตัดสิน เอไม่ยุ่ง
ที่ที่ไพบูลย์คะความคืบหน้าแล้วก็ลำดับขั้นตอนของการทำงานที่จะตรวจสอบสสทั้งเจ็ดคนนะคะ อันนี้เราวางไว้ยังไงบ้างคะ
อ๋อก็ คณะกรรมการ ตรวจสอบข้อเท็จจริงใช่ไหมฮะกรณีที่ มีสมาชิกพรรค ไม่ปฏิบัติหน้าที่และความรับผิดชอบที่ต้องมีต่อพรรค และฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมตามข้อบังคับของพรรคพลังประชารัฐ ก็จะต้องดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงต้องเริ่มตั้งแต่ ตรวจตั้งแต่ ในวันที่สิบเก้า นะฮะวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ เวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.ทางสมาชิกพรรคที่เป็นสสเนี่ยนะฮะได้มีการร่วมประชุมกัน ก็ผู้มาร่วมประชุมทั้งร่วมประมาณร้อยท่านนะฮะเป็นสมาชิกพรรคที่เป็นสส แล้วก็มี ความเห็นร่วมกัน ในนั้น ในเรื่องเกี่ยวกับการที่ เราจะออกเสียงนะฮะ ก็ ทั้งหมดก็ ก็มีความเห็นไปในแนวทางเดียวกัน ก็คือจะออกเสียงไปในแนวแนวทางเดียวกันนะฮะ ซึ่งเป็นมติของสมาชิกพรรคนะฮะไม่ใช่การประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค ก็ได้มีการถามกันเรียบร้อยแล้วนะฮะว่า มี สมาชิกพรรคท่านใด เห็นอย่างอื่นไหมหรือว่าไม่เห็นด้วยอะไรก็ทุกคนก็ยกมือเห็นด้วยหมดนะฮะ ดังนั้นนี่คือข้อเท็จจริงอันที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็แต่ว่าเมื่อก็แสดงว่าสมาชิกพรรคได้มีการใช้ดุลพินิจกันแล้วแล้วก็เห็นว่า จะไปออกเสียงในทิศทางเดียวกันหมดนะฮะ ทีนี้เมื่อไปออกเสียงแล้วปรากฏว่าการลงมติหนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะฮะที่เป็นสมาชิกพรรคที่เป็นสส ก็มีปรากฏว่าหนึ่งร้อย สิบสี่คน ลงมติไปในทางเดียวกันตามที่ได้มีความเห็นร่วมกัน แต่มีอยู่หกรายที่ ลงความเห็นแตกต่างออกไป นี่คือข้อเท็จจริง ซึ่ง ทั้งหกรายนั้นก็ ก็ ร่วมประชุม ด้วยในวัน ผมต้องเช็คดูนะแต่ส่วนใหญ่นะในหกนั้นก็อยู่ในที่ประชุมด้วยอยู่แล้วก็คือ ก็ข้อเท็จจริงนี้ก็กำลังรวบรวมไว้นะฮะ แล้วก็จากนั้นก็ เราก็คงจะเชิญผู้ที่ ทั้งสมาชิกพรรคทั้งเจ็ดท่านมาแล้วก็มาพูดคุยกันนะฮะ ว่าท่านได้ท่านได้ ได้ร่วมประชุมไหมก็ได้ร่วมมีความเห็นกันไปแล้วนะฮะนะแล้วเพราะเหตุใดอะไรก็จะถามความเห็นไปเพราะสิ่งที่ ท่านไปทำมานั้น ปัญหาก็ คือแม้จะมีเอกสิทธิ์นะฮะเอกสิทธิ์ในการ ที่จะดำเนินการจะต้องมาอยู่ในการครอบงำของพรรคการเมือง แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เป็นการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค เป็นการประชุมสมาชิกพรรคที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่ง เราก็จะต้องมีความเห็น ไปใน เสียงข้างเขาเรียกว่าไปเสียงเป็นเอกฉันท์นะฮะ เมื่อเป็นเอกฉันท์แล้วก็ท่านไปดำเนินการ แตกต่างออกไปเนี่ย ปัญหาก็จะเกิดขึ้นกับสมาชิกส่วนใหญ่ที่เหลืออีกร้อยกว่าท่านนะฮะ ก็กลายเป็นว่าก็เห็นไม่ตรงกันอะไรเงี้ยนะฮะแต่ทั้งนี้ตามหลักแล้วก็ควรจะทักท้วงกันในวันประชุมวันที่สิบเก้า แต่เมื่อไม่ทักท้วงแล้วก็ลงมติเห็นด้วยด้วยกันว่าจะออกเสียงไปในทิศทางเดียวกัน ก็ก็คงจะเป็นข้อเท็จจริงที่จะต้องแลกเปลี่ยนกับอีกเจ็ดท่านเพื่อให้ท่านได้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 เล่าให้ฟังนะถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นมาอย่างไรแต่ทั้งหมดหลักใหญ่ของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงก็คือดูข้อเท็จจริงอ่ะแต่ว่าเราก็ตระหนักในข้อกฎหมายรัฐธรรมนูญอยู่แล้วแล้วก็ข้อบังคับสภาผู้แทนราษฎร ดังนั้นผมย้ำว่าทุกอย่างไม่ใช่เป็นเรื่องของมติพรรคหรือกรรมการบริหารพรรค แต่เป็นเรื่องของสมาชิกพรรคที่มีสถานะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะที่มีความเห็นร่วมกัน
จะเชิญมาคุยวันไหน
ก็คาดว่าอาทิตย์หน้า สัปดาห์หน้าก็ต้นต้นอาทิตย์ฮะ แล้วก็
คำถามก็คือตอนนี้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาเขาก็เหมือนมีการตั้ง ติดตามแล้วกับเรื่องของการสอบ เพราะว่าติดเขายังคงติดใจเรื่องนี้
ผมคิดว่า พรรคภูมิใจไทยก็ อาจจะในสำหรับส่วนผมในฐานะพรรคพลังประชารัฐ เราก็ดำเนินการตามข้อบังคับอยู่แล้ว พรรคภูมิใจไทยจะติดใจหรือไม่ติดใจเราก็ต้อง ตรวจสอบตามข้อบังคับของพรรคอยู่แล้ว แล้วก็การตรวจสอบดำเนินการตามข้อบังคับของพรรคเราคงไม่ได้เกิดจากมีพรรคอะไรติดใจหรือไม่ติดใจละนะฮะ ก็เป็นเรื่องภายในของพรรคพลังประชารัฐที่เราเป็นพรรคที่ต้องรักษาทุกอย่างให้เป็นไปตามข้อบังคับ นะฮะแล้วก็ ก็จะต้องมีการดำเนินการที่มีหลักการ มีการ ดำเนินการที่มีความร่วมไม้ร่วมมือไปในทิศทางเดียวกันนะฮะ ดังนั้น เรื่องของพรรคพลังประชารัฐก็คงจะต้องเป็นไปตามข้อบังคับของพรรคก็พิจารณากันไปภายใน แต่ว่าส่วนความเห็นของพรรคอื่นเราคงไม่นำมาพิจารณา ก็คงไม่ได้เกี่ยวข้องกับคณะกรรมการชุดตรวจสอบข้อเท็จจริง ไม่ใช่เป็นประเด็นที่จะนำมาพิจารณาครับ
เห็นเอ่อทางด้านของ คุณประวิตรก็เหมือนทำนองว่าโกรธมากในเรื่องนี้ค่ะถึงขั้นบอกว่าอยากจะให้ขับออกจากพรรค
อ๋อผมตรวจสอบข้อเท็จจริงนะฮะคณะกรรมการเราก็เดินหน้าไปฮะ ก็คืออันนั้นผมไม่ทราบแต่ว่า ในเรื่องของส่วนที่จะต้องดำเนินการนั้น ก็คือตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็ ต้องทำความเห็นเสนอคณะกรรมการบริหารพรรค
เรื่องโทษไม่ได้อยู่ในคณะกรรมการพี่ถูกไหม
คือมันต้องมีมาตรการนะฮะ มาตรการหนึ่งข้อแรกต้องดูก่อนว่า สมาชิกพรรค ทั้งเจ็ดท่านนั้น ได้มีการกระทำที่มีปัญหาอะไรไหมกับข้อบังคับของพรรค นะฮะ แม้ท่านมีเอกสิทธิ์นะฮะแต่ก็ต้องดูว่าเอกสิทธิ์ดังกล่าวนั้น มันไปมีผลกับเรื่องนี้ไหมนะฮะเพราะว่าหลายเรื่องก็ ไม่ใช่ว่า ทำอะไรก็ได้นะฮะบางเรื่องการเป็นสมาชิกพรรคก็มีข้อกำหนดของพรรค เรื่องนี้เป็นรายละเอียดที่ต้องดูแต่รับรองผมในฐานะที่เป็น รองหัวหน้าพรรคฝ่ายกฎหมาย ผมก็ถือเรื่องรัฐธรรมนูญ เป็นสำคัญไว้อยู่แล้วนะฮะเรื่องกฎหมายไว้สำคัญอยู่แล้ว แต่ว่าทั้งหมดที่ทำก็คงจะทำในกรอบของข้อบังคับของพรรคแต่ท่านหัวหน้าท่านก็กำชับอยู่แล้วนะว่าทุกอย่างก็ให้ทำไปไปตามรัฐธรรมนูญนะฮะตามตามกฎหมายแล้วก็ให้ความยุติธรรมอย่างเต็มที่แต่ทั้งหมดก็ต้องคำนึงถึงการดำรงอยู่ของพรรค ที่จะต้องมีระเบียบวินัย นะฮะแล้วก็มีความร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงกันเป็นหนึ่งเดียวเป็นเอกภาพ เอกภาพก็ไม่ใช่อยู่ดีๆก็จะสั่งให้ทำนู่นทำนี่นะฮะทุกอย่างก็จะต้องสอบถามสมาชิกพรรคก่อนนะฮะโดยเฉพาะสมาชิกพรรคที่เป็นสส ว่าท่านมีความเห็นอย่างไร แล้วถ้าท่านมีความเห็นอย่างไรแล้วก็เห็นร่วมกันก็ดำเนินการกันไปก็ก็เป็นเรื่องเท่านั้นเองนะฮะไม่ได้เป็นการต้องไปสั่งโดยมติพรรคอะไรกันอย่างนั้นไม่มีอะไม่มีนะครับ ร่วมกันแล้วก็บอกว่าจะทำอย่างนี้
พี่ไพบูลย์ถ้าเกิด
มันก็ต้องทำอย่างนี้ก็เท่านั้น
ท้ายที่สุดแล้วไม่ได้มีมาตรการการลงโทษกับเจ็ดสสนี่จะทำให้เกิดปัญหาความคลางแคลงใจกับพรรคภูมิใจไทยไหมอะ
ข้อแรกนะฮะ ต้องตรวจสอบก่อนว่าทั้งเจ็ด สมาชิกพรรคนั้นนะฮะ ท่านมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการไม่ปฏิบัติหน้าที่และรับผิดชอบตามข้อบังคับของพรรคหรือไม่มีปัญหาในเรื่องฝ่าฝืนจริยธรรมบางประการหรือไม่ ถ้ามีปัญหานะฮะ มันก็ต้องมีมาตรการอย่างหนึ่งอย่างใด
ถ้าไม่มีปัญหา
ถ้าไม่มีปัญหาก็จบ
จบ
นะแต่เท่าที่ดู มันน่าจะมีอ่ะเพราะมันมีการประชุม
โอเค
ผมก็อยู่ในที่ประชุมผมเป็นผู้ดำเนินการประชุมด้วยนะฮะ
อ๋อ โอเค อ่ะฮะอ่ะฮะอ๋อ
ในวันที่สิบเก้านะฮะเป็นการประชุมสมาชิกพรรคที่เป็นสสนะ
อ่ะฮะ อืม ไม่ปฏิบัติตาม ตามความรับผิดชอบของพรรค
ฮะเราเราเราจะตอบยังไงกับสสไปออกเสียงกันทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบคนที่ประชุมกันแล้วตกลงว่าไปในทิศทางเดียวกันหนึ่งร้อยยี่สิบคนแต่ปรากฏว่ามีออกเสียงไปหนึ่งร้อยสิบ อ่าหนึ่งร้อยสิบสี่ท่านนะฮะ แล้วก็มีอีกหกท่านไปออกเสียงอีกแบบหนึ่งนะฮะนะภายในห่างจากเวลาประชุมแค่ไม่กี่ชั่วโมงอย่างเงี้ย
แค่เจ็ด ที่หกคนนี่เขาแค่เฉพาะท่านจุรินทร์คนเดียวใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ใช่เฉพาะอันนั้น
อืม
อันนั้น
คนละเคส
อันนั้นร้อย ร้อยสิบเก้าคน แต่อีกคนหนึ่งไปลงคะแนนต่างกันนะมันก็มันก็แล้วไม่ใช่ว่าต้องเป็นเสียงข้างมากนะอันนี้มันเอกฉันท์แล้วเขาก็อยู่ในที่ประชุมแล้วเขาก็ตกลงกันด้วยนะสิ่งเหล่านี้เป็นข้อเท็จจริงที่จะต้องสอบถามเจ้าตัว
ถึงขั้นแบบว่าไม่รับสายเราเลย
อะไร
ถึงขั้นแบบไม่รับสาย